มันสายแทงวะส <c oughs> ายเข้ามามันแข็งานนี้น็งก็เยไม่อ้น่อคนไหนลุดสายซุมหลังมันน้ำมันหัวได้แก่ได้แก่ไปก่อนใช่โหลดพอป่ะพี่ Đó, sì, này, thế nó cần Bà để bếc bà Lớp bà เ็กมาแล้วนะบานับบ้า,มาบมาต่อ,อชอบเปกปลามันขึ้นอยู่บย,ยุข้องไว้พ้าปตนไป<ม>น,นไี่ไม่จะขาดับพอยุข้องปลามั่อึืนบะไว้ผาพเตนไปนี่โอ้บม่ม่เรพ่อจบนี่่งบ้ามีนี่มาดูกัดได้จะหน

ใส่ั่แงใส่ถ่อแงแต่ค้ยังไม่บอกโยนผ่อนอาปาจะเพลพอบอกเครื่องรุนนี้นแต่อกม้แหง้งบ่ะแตอกม้แหง้งกับหยอ,อ,อยไงาสิงได้บ่ะาสิงได้บ่หหอยนับจางน้ำมันอแม่นบดเลยแล้วใช้น้ำอืมใช้น้ จักรผู้ใหญ่นเครื่องของคูปตายด้ยเนาะนี่นะเครื่องคูปต่ายมันทนคูปตาอีที่ก่อหาก่อแรงเครื่องนี่กันนะเขาแรงเครื่องเลยกันใดสิขนาดของของมุดลุกนั้นชีวิตชีพแรงเครื่องบ่ของพขาลงไฟเดือนไหมหมอขนาดโตต่าดอก โตต้าโอเคแล้วเตยตาโตต้าเตยตาโตต้านะเขาเป็นจะแกลงแต่ไหนโตต้ามันเล่นแบบมาเตนคูบต้าเขาเป็นจะแกลงเขาหาเครื่อกันแต่ว่ามันเล่นแบบมาแต่คูบต้าคองสิงสยามนะเครื่องขนมก็เล่นแบบมั่นอวันอะไรคองโมนี่อพลง